ติดตามภัยธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นในหลายจุดนะครับ อย่างที่อินโดนีเซียภูเขาไฟโลกอนก็ยังปะทุต่อเนื่องนะครับในวันนี้โดยที่มีประชาชนกว่า สี่พันห้าร้อย คนที่ต้องอพยพหนีภัย ในขณะที่สภาพอากาศร้อนจัดก็ทำให้เกิดไฟป่าที่รุนแรงในรัสเซียแล้วก็โครเอเชียด้วยครับ โดยที่ทางการอินโดนีเซียยังคงอยู่ในระหว่างการเฝ้าระวังนะครับที่ต้องเฝ้าระวังสูงสุดติดตามปฏิกิริยาของภูเขาไฟโลกอนบนเกาะสุลาเวสี ซึ่งได้ปะทุครั้งใหญ่เมื่อวานนี้ และปะทุอีกครั้งนะครับเมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้ โดยที่พ่นหินหลอมละลาย หรือว่าลาวารวมไปถึงเถ้าถ่านพิษสูงกว่า แปดร้อย เมตรขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วย ในขณะเดียวกันทางการก็มีการขยายพื้นที่อันตรายรอบภูเขาไฟออกไปอีก ออกไปเป็น สี่ กิโลเมตรนะครับ รวมถึงไปมีการอพยพประชาชนออกมาจากพื้นที่อันตรายแล้วกว่า สี่พันห้าร้อย คน เพื่อที่จะมาพักยังศูนย์พักพิงชั่วคราว เก้า แห่งครับ
สำหรับภูเขาไฟโลกอนค่ะมีความสูง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เมตร ซึ่งเคยปะทุมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครั้งนั้นก็ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเสียชีวิตหนึ่งคน และประชาชนหลายพันคนนั้นต้องอพยพออกจากที่อยู่อาศัย ด้านประเทศรัสเซียนั้นก็ต้องประกาศภาวะฉุกเฉินในสองภูมิภาคเมื่อวานนี้ค่ะ ได้แก่ภูมิภาคอาคันเกลและยาคูเทีย ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากไฟป่านั้นได้โหมลุกลามไปอย่างรวดเร็ว จนวิตกกันว่าสถานการณ์นั้นอาจรุนแรงเหมือนการเกิดไฟป่าทั่วรัสเซียเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งฆ่าชีวิตประชาชนไปหลายสิบคน และได้ทำลายพืชผลทางการเกษตรของรัสเซียไปถึงหนึ่งในสี่นอกจากนั้นควันไฟหนาทึบและแสบจมูกก็ยังคงปกคลุมกรุงมอสโกอยู่นานหลายวันค่ะ
ครับในขณะที่โครเอเชียเมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องอพยพประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวกว่า สองร้อย คนออกจากที่อยู่อาศัยและโรงแรมที่พักนะครับหลังจากที่เกิดไฟป่าบนพื้นที่ป่าสนบนเกาะปลักในทะเลเอเดรียติก โดยที่ไฟป่าได้เผาผลาญป่าป่าสนแล้วก็ไร่นาไปหลายร้อยไร่นะครับโดยที่โครเอเชียแล้วก็หลายประเทศในยุโรปตะวันออกตอนนี้ต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนที่แผ่ปกคลุมทำให้อุณหภูมิอากาศในบางเขตนั้นสูงถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับที่โปแลนด์ตอนนี้กลับประสบกับพายุเฮอริเคนที่มีความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่นั่นมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ในภาคกลางของประเทศ มีบ้านเรือนอย่างน้อย เจ็ดร้อย หลังคาเรือนนะครับที่พังถล่มลงมารวมไปถึงต้นไม้เสาไฟฟ้าที่หักโค่นระเนระนาด แต่ก็ไม่มีรายงานของผู้ที่เสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บนะครับ สำนักอุตุนิยมวิทยาของโปแลนด์ก็คาดการณ์นะครับว่าสภาพอากาศที่นั่นจะยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองต่อไปอีกวันหรือว่าสองวันนะครับ
ค่ะ